นะคะ ออกแบบนะคะ ตามสไตล์ของแต่ละท่านเลยในวันนี้ หมายเลข2ค่ะคุณกุลพัฒน์กกสันเทีย ผู้ส่งเข้าประกวดค่ะชมรมกีฬาลีลาศเพื่อสุขภาพจากเทศบาลตำบลสูงเนิน เสียงมาเสียงมา โอ้ FC ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ไม่ถ่ายเรา โอ้ย นี่ เจอโคราช
หมายเลข3ค่ะคุณออนนิรันดร์ชัยล่า ผู้ส่งเข้าประกวดค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลนากลาง โดยนะคะท่านถิ่นเติบสูงเนินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางค่ะ หมายเลข4ค่ะคุณเฉลิมตุลสูงเนิน ผู้ส่งเข้าประกวดค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลสูงเนินโดยท่านรัชกิจกาดสูงเนินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสูงเนิน หมายเลข5ค่ะคุณนันทนาวิบสูงเนิน ผู้ส่งเข้าประกวดชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโค้งยาง โดยท่านกำนันบุภาถินสูงเนินค่ะ แต่ละท่านนะคะวันนี้พก FC มาเต็มที่เลย
เวทีนะ เดี๋ยวมันจะมีช็อตแม่เดินเข้ามุม
หมายเลข6ค่ะคุณดวงจันทร์ปล้องสูงเนิน ผู้ส่งเข้าประกวดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนค่า โดยท่านพันนีเสรีอัจฉริยกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนค่า
มียิ้มเลยค่ะ
หมายเลข7ค่ะ คุณธัญพัฒน์สวัสดีศรีกรูล ผู้ส่งเข้าประกวดองค์การบริหารส่วนตำบลโคราช โดยท่านสุชาติยาวิสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคราช หมายเลข8ค่ะ คุณณัฐมนต์จงใจรัก ผู้ส่งเข้าประกวดเทศบาลตำบลสูงเนิน โดยท่านณัฐวัฒน์ชัยวิทูลอนุกูล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสูงเนิน
อุ้ยว่าแม่แรง
หมายเลข9คุณดาวีธีรปัญญา ผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลเสมา มินิมาร์ทแม่ดาวี หมายเลข10ค่ะ คุณพรธนาแยสูงเนิน ผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือใหม่ โดยท่านหิรัญพรหมพันใจ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือใหม่ค่ะ
เรา
มั่นใจหรอก
ตัวแกก็จะลืมเราก็จะลืม
ไม่มั่นใจหรอก ใหม่
บอกว่าให้แม่ดูปาก
หมายเลข11ค่ะ คุณพัทราพรเปิงสูงเนิน ผู้ส่งเข้าประกวดองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือเก่า โดยท่านเอกชัยพรหมพันใจ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือเก่าค่ะ และหมายเลข 12 ค่ะ คุณอภัยไร่สูงเนิน ผู้ส่งเข้าประกวดค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งขี้เหล็ก โดยท่านมงคลบัตรสูงเนิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งขี้เหล็กค่ะ ขอเสียงปรบมือ